คิดถึงลุงไหมถ้าคิดถึงก็ไลค์มา
ใครๆก็รู้แชมป์ไรอันโคตรจะคูไม่ต้องมาถามเรื่องดีกี้น่าจะรู้ดีจะไปตรงไหนพวกสาวๆยังอู้หูตะลุยไปตอนไหนไล่ต่อไล่แต่ตั้งไม่มีอู้แต่ว่าไม่เป็นไรและเธอคงไม่เข้าใจ ก็คนมันเท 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 เท
ราชาก็ต้องมีมรกต มรกตก็ต้องอยู่คู่กับราชา กักฟี่ กักฟี่ แกอย่าไป
อ่าไปแล้วเด้บ่อยู่แล้ว
ของฉัน เอ็มเมล
ไปแล้วเด้ไอ้ได้หลายเด้วะ
ได้เวลาตื่นแล้วมั้งดูแลประชาชีประชาชนต่อ เฮ้ย เอ๊ะ อะไรหายไปอ่ะ มรกต หายไปได้ไงอ่ะ ตื่นมาอีกทีก็หายไปเลยอ่ะ อย่างนี้ต้องแจ้งทหาร ทหาร มรกตหายไป เฮ้ยแลน
ว่าไงพี่
หมู่บ้านนี้มันใหญ่จริงนะ
เออใหญ่โตมโหฬารมาก
หวัง หวังว่าเราจะได้งานจากที่นี่นะไปไปไป
ป่ะพี่
ไปหาพวกที่แบบว่าเศษกระดาษแลกเอเมอรัลอะไรเงี้ยแล้วไปขายตลาดมืดโอ้ยได้เงินเยอะเลยล่ะอุ้ย
เออ เออ
เจ้าพวกคนนอก
อุ้ย
เอา
อุ้ย
ทหารจับมัน
เอาจับเรื่อง
โอ้
ได้
อะไรอ่ะ
ได้ท่าน
ได้ครับนายท่าน
โอ้
เออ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 
โอ้โอ้โอ้
เอออย่าอย่าแทง
เลิกพูดแล้วตามมา
ทำไมอ่ะโอ้
ไปไป
อย่าอะไรตามมา
เอออะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นวะไรอัน
ไปครับไป เดิน
เออ
ไม่รู้
ไปครับ
ไปเดินไป
ไม่รู้ไม่รู้
เร็วๆ
เออ
ไปไหนอ่ะ
ท่านราชาครับ
นี่นี่นี่อ่ะมาแล้วเหรอเอ้ยเจ้าพวกมนุษย์นี่นะมาหมู่บ้านเราทีไรมีปัญหาทุกทีเลยเพิ่งมากันไม่ใช่เหรอ
มาแล้วครับ อืม
เออไม่ใช่พวกผมพวกผมเพิ่งมา
อ่าเดี๋ยวฟังคำพิพากษาได้เลยพวกแกนะไม่รอดแน่ อะไรอ่ะ
คำพิพากษาของพวกแกสองคนท่านราชาได้ร้องเรียนว่าพวกนายสองคนได้ขโมยเอมเมอรัล
เออ
ที่ล้ำค่าที่สุดในหมู่บ้านไป
เดี๋ยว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 พวกพวกผมเพิ่งเพิ่งมาเองนะ
เออ
<laughs> ไม่ต้องมาเถียงฉันเพราะว่าฉันฝันเห็นพวกแกด้วยละฮะ
ฮะ
แค่ความฝันเนี่ยนะใช่ใช่ฉันฝันฉันฝันว่าพวกแกขโมย
ไม่ใช่นะครับ
อุปากอย่าเถียงราชา
อ๋อ
พวกนายนั่นแหละที่ทำผิดพวกนายมันคนนอกเอายังไงดีครับ
พวกมันดูหน่อมแนมมาดูเหมือนเพิ่งเกิดเอาเป็นโทษที่ต่ำที่สุดเลยละกันสงสารมัน
ได้ขอรับตัดคอ
เฮ้ยเอ้ยตัดคออะไร
ไปครับ
ไม่ไม่ไม่เอา
อันนี้อันนี้คือต่ำสุดแล้วเหรอ
ไม่เอา
เนี่ยก็ต่ำ
ใช่
ไม่เอาผมขอโทษ
สุดในหมู่บ้านของพวกเราแล้ว
ผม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 แค่คิดผมยังไม่ได้ทำ
ยังเลยอันยังไม่ได้ขโมย
อ๋อยังไม่
อาสารที่เคารพครับเดี๋ยวพวกผมขอแก้ต่างก่อนได้ไหมครับ
อืมว่ามา
คือมันไม่ make sense เลยอ่ะท่านราชาบอกว่าเห็นพวกผมเนี่ยเป็นผู้ต้องสงสัยผ่านความฝันน่ะมันไม่แปลกหน่อยเหรอครับท่านผู้พิพากษา
อืม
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 ความฝันของราชาคือคำทำนายของหมู่บ้านนี้
อืมแล้วแม่นไหมครับ
ไม่อะ
เอาเอาเอาแล้วไม่แม่น
ตายหาฟรีเลยกูไม่เอาครับไม่เอาไม่เอากลับคำสารกลับคำก่อน
<laughs> เออเออเออคุณท่านราชาครับอะไรของแก
ขอขอขอร้องครับ
คือ คือคือคืองี้คือพวกผมไม่ได้ทำจริงๆครับแล้วอีกอย่างหนึ่งอะเอ็มเบลเอ็มเบลอะไรพวกผมไม่เคยเห็นน่ะเฮ้ยไม่เคยเห็นอะไรเนี่ยอยู่มือฉันเนี่ยฮะเนี่ยคือตัวอย่าง
อืม อืม
ท่านราชาขอรับ
อะว่า
คนไหนครับที่เป็นบุคคลต้องสงสัย
อืมจริงๆแล้วมันก็มีหัวขโมยแค่คนเดียวอะนะขอดูเจ้าหมอนี่หน่อย อืมเจ้าหมอนี่ไม่ใช่ อีกคนหนึ่ง อืม น่ะน้ำลายเยิ้มๆเลยใช่เลยในฝันฉันเห็นแบบนี้เลยไอ้ตัวเนี้ยแหละเออ
ไม่ใช่ครับ
อืมข้า
น้อง
ไม่ใช่
ว่าแล้วข้าว่าแล้ว
น้องผมเพิ่งมา
ไอ้กางเกงโอกอาร์กเนี่ยใช่เลย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับท่านราชาไม่ใช่
ไป ทหารทหาร จับมันไปถ่วงน้ำเลยไปให้มันสารภาพไป
เออเออ
ปฏิบัติ
โอเคครับ
ตามคำสั่งทหาร
เออ
เออ
แล้ว
เอาละ
ครับผม
ลุก
ไม่ใช่ครับผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยผมแค่เยี่ยวใส่ต้นไม้
ลุกไปเลย เออ ไม่
ไปเลยไอ้อ้วน
ไปเลย
ไปไป
ไป
เออเออ
ลุกครับน้องชาย
เออ
เออ แล้ว
ไปครับไป
ไม่เอาเออ
ไปครับ
เออ
เออเออ
เดี๋ยวท่านราชา
แกด้วย
ด้วย
แกไม่มีสิทธิ์พูดหรอกพวกแกนะมาเยี่ยมหมู่บ้านของพวกฉันทีไรของหายหมดเลยไม่ว่าจะเป็นของในกล่องแอปเปิลพวกแกยังขโมยจิตใจของพวกแกเนี่ยทำด้วยอะไรฮะถามจริงพวกฉันปลูกข้าวก็ขโมยปลูกแครอทก็หาย พวกแกนั่นแหละเป็นหัวขโมยฉันไม่ได้รับฟังหรอก ยังไม่ทันพูดเลยเลย ไปละไปดูน้องแกโดนห้อยถ่วงน้ำ เออ เออ
เออเออเออไม่เอาไม่เอาไม่อยากลงไปไม่เอาไม่เอาเออเออ
<laughs> เฮ้ย
ฮะ
อ่า
ดูดิ ดูดิ
อ่า
น่า
อ่า
อ่า
สมเพชสุดๆเลย
ผมไม่ใช่ผมไม่ได้ทำอะไรผิดอ่า
<laughs>
มันไม่ใช่ผม
หัวมันก็ได้จุ่มลงไป
อ่าช่วยผมด้วย
พวกแกน่าจะตายกันทั้งหมดเลยนะเจ้าพวกมนุษย์เนี่ยเดี๋ยวนะท่านราชาน้องผมไม่ได้ทำจริงๆครับ
เออ เออไม่ใช่ ไม่ใช่ ผมไม่ได้ทำ
ทำไม่ทำก็ไม่สนนะพวกแกมาในหมู่บ้านฉันโดยไม่ได้รับเชิญเออ
โอ้ ไม่เอาอ่า
ลงไปซะหัวแก
อ่า
เอ อเออ
ตายแน่ๆ
เฮ้ย เอามันขึ้นมาดีกว่า
เออ
เล่น เฮ้ย เอาลงอีกทีนึง เอ้า
อ่าอ่า
เออท่านราชา พวกแกต้องสารภาพถ้าเกิดพวกแกสารภาพแล้วก็โทษจะลดเลยนะจะสารภาพได้ไงพวกผมไม่ได้ทำอ่ะถ้าเกิดว่ายังปฏิเสธอย่างนี้อยู่ก็
สนุกสุดๆเลย
ดูน้องแกตายไป <laughs> เออ แล้วเออเออ
ขอ จะมาร้องขออะไร
เออ
เตียงพวกแกก็ขโมยประตูก็เปิดให้ซอมบี้เข้า
เออ คนประเภทไหนเนี่ยขโมยเตียงชาวบ้านเนี่ยฮะ
ลุมมัน ลุมประชาทัณฑ์มันพวกเรา
คนอย่างพวกแกนั่นแหละ player ทุกคนแล้วมึงจะตายปะเนี่ย กูช่วยกัน
เฮ้ย แกมีสิทธิ์อะไรลงไป
โอ้ย
ทหาร
เออ
ขึ้นมานะ
เออแล้ว
เฮ้ย ใครสิทธิ์แกยุ่ง ทหารจัดการ
เอออย่าอย่า
รู้ไหมเว้ย
ผมผมไม่ยุ่ง
อยากโดนแบบเพื่อนแกเหรอ
นิ่งๆนะ
ผมไม่ยุ่งแล้ว
อยู่นิ่งๆ
ฉันว่าทำแบบนี้ไปพวกแกก็ไม่สารภาพหรอกต้องโดนอีกวิธีหนึ่ง
ไม่เอา โอ้ พอแล้วพอแล้ว โอ้ยพี่ไหนอีกอะ โอ้ยขำอ้า อ้าช่วยด้วยร้อนมากร้อนไม่ไหวแล้วอ้าอ้าอ้า
ต้องวิธีนี้ เออแล้ว
อ้า
เออ
อ้า
เฮ้ย
ร้อนร้อนมาก
เออ เนอะท่านราชา พวกแกจะสารภาพได้อย่างท่านสารภาพแล้วก็บอกอของกลางมาแค่นั้นนะ
ปืนมาแล้วครับ
เออฝืนอะไรแค่นี้มันก็ร้อนแล้วอ่ะเออเออแล้ว
อืม อืม อืมอืม
เออ
อืม อืม
โอ้ร้อน
โอ้ย
ร้อนมาก
โอ
แต่ฉันแบบนี้
้
นี่แหละบทเรียน
โอ้ไม่
ตายซะแต่พวกมนุษย์
อ้า
เออเออเออช่วย ช่วยน้องผมหน่อย คุณก็น่าจะรู้นะว่าพวกผมอะไม่ได้ทำอ่ะใช่ไหมทหารถ้าเกิดว่าพวกผมเข้ามาก็ต้องเห็นแล้วใช่ไหม
ก็ฉันนี่แหละเห็น
อ่ะ เออคุณคุณพวกผมเพิ่งเข้ามาพวกใช่ไหมถ้าเกิด
เอ่อ ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้
เฮ้ย
ไม่ต้องเฮ้ย ต่อไปก็ตานายแล้ว
เดี๋ยวถ้าพวกผมเข้ามาก่อนหน้านี้คุณก็ต้องเห็นถูกไหม
อย่ามาร้องข่าวความเห็นใจข้า ไอ้พวกคนขโมยเตียง
ใครขโมยเตียงวะ
ร้อน
เออ
ร้อน
แล้ว
ร้อนมากโอ้ จะไหม้แล้ว
มันจะสุกแล้วทุกคนเตรียมเครื่องปรุงให้เรียบร้อย
เออ อ่ะโชยกแก้วยกแก้วโจนแก้วเออท่านราชาผมมีข้อเสนอ
ครับเชฟ
อักอักอึก อ่ะอะไรมีอะไรเมาแล้วเนี่ยพวกผมใช้หนี้แทนได้ไหมครับ ใจนี่อะไรมันละกดเลยนะมันแพงพวกผมเออ
หือ
ไถนาให้เลยอะไถนา
ไถนาเหรอง่ายไปเปล่าอะ
น่าสนใจนะท่านราชา
เอออะไถนาทั้งเมืองเลยเหรอ น่าสนใจคุ้มอยู่อึกอักอักอึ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 ก
อืม
ทั้งเมืองจะบ้าเหรอครับใหญ่ชิบหายเลย
จะเอาไหมล่ะจะช่วยน้องแกไหมล่ะเออ
ร้อน ร้อนพี่ผมร้อน
เอาไงดีวะกูจะช่วยมึงดีไหมเนี่ยไรอัน
เอาเถอะพี่เร็วๆร้อนไม่ไหวแล้วเร็วๆ
เดี๋ยวกูขอ survey ก่อนแป๊บนึงโอ้โห ไรอัน นาแม่งไม่ใช่น้อยๆเลยนะเว้ย
เออ ดีกว่าตายห่าพี่
เออ
ยังไงเนี่ยแครอทเนี่ยพร้อมเสิร์ฟกินกับคนหันแล้วเนี่ยตัดสินใจเร็วๆไม่งั้นน้องแกตายนะ
อ่ะก็ได้ครับตามนั้นครับ
<laughs> โง่จริงได้เลยงั้นพวกแกก็ไปไถนาซะโย่ เรามีคนไถนาไม่ต้องให้ประชากรเราไถแล้ว <laughs>
อ่ะ เย
เย้
้
นายท่านเก่งที่สุดเลย
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
เย่เย่
พร้อมยังอ่ะพวกแก
เออต้องพร้อมแล้วแหละเออ
พร้อมพร้อมครับ
อืมทำไมอยากตายก็รีบทำพระราชาทรงอภัยโทษให้พวกแกละ
ครับ เอออภัยโทษ
อภัยโทษเลยเหรอครับ
ทำงานนะ
เออ
ครับผม
อืม
รับรับมึงอย่าไปล้อเลียนเขา
ขอบคุณครับ
อภัยโทษเยอะกูงงเลย
อืม
เออ
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้อืม
เออ
รีบทำล่ะให้เวลาหนึ่งชั่วโมง
ฮะ
อ๋อหนึ่งชั่วโมง
สำหรับแปลงนี้ใช่ไหมครับ
หนึ่งชั่วโมงเนี่ยทั้งเมืองนะ
เออ
ฮะ
ทั้งเมือง จะบ้าเหรอหนึ่งชั่วโมงจะทานได้ไงเอาไป
ไปแล้วจุ๊บ
นั่นดิ
เอาเอาไปไหนแล้วเอา
เอาโดดลงไปแล้วก็หายเลยอะ
ชิบหายแล้ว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  ฮึบ
โดดยังไงไม่เจ็บอะไม่ไหมครับเลย
ฮึบ ฮึบ แล้วเร็ว ฮึบ
เออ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 
โอ้
เออ
ทันปะวะ
หมดยังอะ
น่าจะหมดแล้วอ่ะ
เออเหนื่อยมาก
จริง
ฮะ
อืมเหนื่อยมาก
ทำไมพวกแกเก็บเกี่ยวได้แค่นี้
อะ
ฮะ
เก็บเกี่ยวได้แค่นี้คืออะไรครับ
อืมไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อย่างที่ฉันต้องการ
เออ
ฮะ
ลองหันไปมองข้างหลังก่อนไหมลองดูลองดู
อืมโอ้ย
<laughs> นั่นแหละ
เยอะมาก <laughs> พวกแกทำได้ไงเนี่ยโอ้โคตรโหดเลย
เฮ้ย มันทำไวกว่าพวกเราทั้งหมู่บ้านอีกนะเว้ยเนี่ยเออ สุดยอดเลยอะ
ใช่ใช่
อืมพวกแกพ้นโทษแล้ว
สุดยอดเลยพวกแก พวกฉันจะ รวย <laughs> โคตรใหญ่อะ
เฮ้ยรอดแล้วเลยอัน <laughs> จริงโอ้
โคตรเหนื่อยอะ
อาจับ
ย
อาจับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อาจับ
โอ้โอ้
โอ้ยเนาะคือมาเมื่อยตายห้ามาแต่
ใครอ่ะ
เนาะ
เนาะ
เดี๋ยว
ทหาร
โอ้ยสวัสดีครับพระราชา
ไอ้นาเออนี่นี่ไงน้ำลายเยอะ
ว้ายจะนั่นจะน่าตายห้า
เฮ้ย
ทหารจับมา
มาแล้วเด้อไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
จับเลยหยุดนะ
ไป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 โอ้
เอออะไรอะ
เดี๋ยว
ทำไม
เมื่อกี้มันขโมยนี่หว่าเลยอัน
นั่นดิ
เฮ้ยเฮ้ย
โกเลม
เฮ้ยโอ้โหมึงดูมึงดูมึงดู
โอ้
จับมันให้ได้นะ
โอ้
โอ้ยเอ็มมารอเต็มเลยนะฮะ
แม่งไป ไปจับโจรเนี่ยก็จับยาบ้าเลย
โอ้ย เสียดาย
จริงพี่นึกว่าสอบไอ้ ปปส
ถ้าจับไม่ได้นี่พวกแกโดนตัดหัวประจานหน้าเมืองแน่ เดี๋ยวนะแสดงว่าเราเป็นแพ้ดิใช่ไหมลั่น
อืมกำลังคิดอยู่
เฮ้ยฮะ
เออ
ยังไงครับยังไงเออคืองี้นะเออฉันขอโทษแล้วก็จะตอบแทนด้วยมรกตนั่นน่ะเอาไหมเฮ้ยมรกตต้องเยอะแน่ๆเลยว่ะเพราะว่าทำให้เขาเยอะมากอ่ะอ่ะเอาครับผมอ่ะนี่นี่ ครับนี่ อ่ะ
เออ
คือยังไงฮะนี่ไงมรกตอันหนึ่งแลกกับทุกสิ่งทุกอย่างพ่อ